ค่ะ สวัสดีนะคะวัน ดีเจอกันนะคะ วันนี้ดิฉันดรม้อยนะคะ มาเจอกันในวันศุกร์ก่อนปิดสัปดาห์ตามที่เรารับปากกันไว้นะคะ สวัสดีค่ะเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ ค่ำนิดนึงพอดีเพิ่งสอนเสร็จนะคะ ก็เลยมาช้านิดนึงนะคะค่ะ วันนี้ในหัวข้อง่ายๆนะคะ วันนี้เป็นหัวข้อที่แบบสบายๆนะคะ ที่เรา มาเจอกัน จะได้ เรียกว่าก่อน วันหยุดสองวันเรามาพบในหัวข้อง่ายๆที่ เราจะมาหาวิธีการเขาเรียกว่าแนวคิดง่ายๆในการลับคมคิดของเราว่ามีอะไรบ้าง ซึ่ง บทเนี้ยเรื่องนี้จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ สิบเอ็ด เคล็ดลับทะยานสู่ความมั่งคั่งในยุค Next Normal ดิฉันเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวขอปิดเพลงนิดนึงจะได้ไม่เป็นการรบกวนกันนะคะค่ะโอเค ในเขาเรียกว่าใน หัวข้อแรกอันแรกๆอันก่อนเริ่มต้นว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อที่เราจะให้เราสำเร็จในยุคช่วงของการที่มีโควิดหรือในช่วงที่มีการเขาเรียกว่าฝ่าฟันวิกฤตบางอย่างหรือในช่วงที่เราต้องเจอบางอย่างที่เขาเรียกว่าใจเราจะมีการเคลื่อนไหวเยอะแล้วก็เกิดความกังวลหรือเกิดความสับสนหรือเกิดหลายๆอย่าง คิดว่าในหัวใจของทุกๆท่านมีเหมือนกันนะคะอันนี้คือ เจอเหมือนกันแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ทุกคนอยากจะให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเป็นสถานการณ์ที่อยากให้ทุกคนเข้าใจกันแล้วก็ยอมรับในบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่ว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเกิดอะไรเราจะเข้าใจกันและก็ที่สำคัญก่อนที่เราจะเข้าในเรื่องของ เขาเรียกว่าวิธีการลับคมคิดง่ายๆขอให้เรามีสติอยู่กับข่าวสารขอให้เรามีสติอยู่กับสิ่งที่เข้ามาเพราะตอนนี้เป็นสิ่งที่มีข่าวสารเข้ามามากมายมันสร้างทั้งก็เรียกว่า กำลังใจที่ลดลง สร้างความคิดลบสร้างความหวาดกลัวหรือสร้างอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเกิดการเขาเรียกว่าหมดแรงหรือหมดพลังใจนะคะอันนี้เราขอเรามีสติกับข่าวสารมีสติกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อเราจะมีพลังบวกเกิดอารมณ์บวกเกิดพลังในการที่ในการต่อสู้ต่อไปในการทำสิ่งอื่นๆนะคะ ก็ขอฝากไว้นิดนึงเพราะจริงๆเพิ่งบรรยายเรื่องเกี่ยวกับการสร้างกำลังใจการสร้างพลังใจในช่วงชุกช่วงนี้ค่ะเชิงรุกสำหรับยุคโควิดยุคนี้นะคะค่ะขอบคุณคุณตั้มนะคะโอ้ยกำลังใจดีมากขอบคุณได้กำลังใจเยอะเลยนะคะค่ะวันนี้เราเข้ามาในลับคมคิดง่ายๆสิ่งที่จะต้องทำแล้วสิ่งที่จะต้อง เกิดขึ้น ในสถานการณ์ตรงนี้คืออะไรรู้ไหมคะ การ ข้อที่หนึ่งเลยคือการลงมือทำ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ หลายๆอย่างในช่วงที่เราเกิดการผัน ก็เรียกว่ามีการอะไรเข้ามามากมายเนี่ย เราจะพบว่ามีความคิดเข้ามามากมาย จริงๆในตามหลักจิตวิทยาแล้วแทบจะ หกสิบ เรื่องที่เข้าในหนึ่งนาทีในหัวสมองของเรา แล้วใน หกสิบ เรื่องเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ทำให้เราจิตตก ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องกลับมาว่าให้เราไม่คิดลบ แล้วกลับมาดูแนวคิดที่เราคิดออกมาว่ามันเป็นความคิดอะไร เป็นความคิดบวก เป็นความคิดที่เป็นไปได้ไหม แล้วก็เมื่อเรา เขาเรียกว่ามีสติอยู่กับตัวความคิดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในความคิดที่เรา list รายการออกมาเลย ตามหัวใจนักปราชญ์สุจิปุริ อันนี้สำคัญมากๆ อยากจะเชิญชวนว่า มันเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ที่มีหลายก็เรียกหลาย หลายพันเนาะ หลายสองสามพันปีมาแล้ว แต่ว่ามันเป็นอากาลิโก เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ ขอให้แค่คุณ ฟัง เสียงแล้วก็มาเขียนมาบันทึกมาจด list รายการเลยค่ะ ในช่วงวิกฤต ไม่ว่าเจออะไร คุณ list รายการมาว่าอะไรเป็นสิ่งที่คุณทำได้บ้าง list ลงมาก่อนนะคะ เมื่อ list ลงมาก่อนสิ่งที่ทำต่อไปคือต้อง ตัดสินใจว่าเราจะลงมือทำอะไร เมื่อเราเขียนลงมาแล้ว เพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้สิ่งต่างๆ มันลอยฟุ้งอยู่ในหัว ให้มันกระจายอยู่ในหัว มันจะทำให้มันกระจงกระจายไปนู่นมานี่ แล้วถ้าเราไม่จดนะคะ นี่คือสิ่งถ้าเราไม่จดบันทึกสิ่งอื่นอื่นที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ เราจะเกิดความกลัว เราจะเกิดความกังวล เราจะเกิดความที่ว่า เฮ้ย ทำดีหรือเปล่า ไม่ควรทำอยู่เฉยๆ ปลอดภัยกว่าไหม หรือทำไปทำไมเสี่ยงไปไหม มันจะมีหลายคำพูดตรงนี้เข้ามา ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ เราจดแล้วเรากลับมาดูว่า อันไหนที่เราทำได้ อันไหนที่เราควรจะทำ หรืออันไหนอันนี้น่า น่าจะมีความเสี่ยงมากไป list รายการความเสี่ยง เราจะพบว่า บางอย่างเราคิดว่าเป็นไปได้ แต่มันกลับทำได้ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่น่าสนใจสำหรับการที่เราจะมาเตือนสติ แล้วก็การที่เราจะ กลับมาดูว่าเราจะทำยังไงบ้าง เพื่อจะรับความคิดของเราที่เกิดมาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้นหนึ่งอันเนี่ย ที่มันมีประโยชน์ เราเอาไปสืบสานต่อนะคะ การที่เราได้จดบันทึกที่กล่าวไว้แล้วนะคะ จะทำให้เราหาทางที่จะ เกิดกระบวนการได้ เมื่อเรามีการเขียนแพลนนิ่งของเราไว้ เราจะพบว่าเราสามารถทำต่อได้ แต่ถ้าเราไม่เขียนหนึ่งสิ่งที่เราคิดอาจจะเป็นสิ่งที่ปิ๊งแวบเข้ามาในสมอง ซึ่งถ้าในในหลักการโค้ชนะคะ เขาจะบอกว่าการปิ๊งแวบอันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์พินโยรัตนพันธ์นะคะ เจ้าของผู้เชี่ยวชาญด้านอิกิไก แล้วก็เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Positive Psychology มากๆนะคะ ท่านให้คำพูดคำว่าปิ๊งแวบกับดิฉันนะคะ กราบขอบคุณครูบาอาจารย์นะคะ อันนี้ค่ะท่านปิ๊งแวบแล้วอาจจะเป็นความคิดที่ดี list ลงมาอะไรก็ลด list รายการลงมาเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะในช่วงโควิดนี้ พอเรา list รายการปุ๊บเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราควรน่าสนใจมันคืออะไรนะคะพอเรารู้ว่าสิ่งที่เราน่าสนใจทำอะไรปุ๊บเราจะเข้าไปหากระบวนการการทำหรือการจัดการ ไม่ว่ามันจะได้มากได้น้อยนะคะหรือเราจะมีอะไรเมื่อเราตัดสินใจเราทำเลยค่ะ ทำเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราช้ากว่านั้นอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ เราจะไม่ทำนะคะลองลองถามจากจากที่ดิฉันชวนคิดชวนคุยลองถามใจตัวเองว่ามีไหมคะประสบการณ์ที่เราคิดว่าไอเดียมันดีๆมากๆแต่พอเราทำไปทำมาอ่ะไม่ทำละเพราะว่ามีความกลัวความกังวลความวิตกเข้ามาแทน ความกลัว ความวิตกความกังวลเกิดจากอะไร เกิดจากประสบการณ์ที่เราผ่านมาเกิดจากทัศนคติเกิดจากความเชื่อ ที่เป็นจำกัดความเชื่อเราให้อยู่ตรงนี้ให้อยู่ในคอมฟอร์ตเขาเรียกว่าโซนที่สบายๆที่เราไม่ต้องดิ้นรนมากที่เราไม่ต้องไปเจอความทุกข์ เพราะตัวสมองของเราตามหลักการวิจัยของระบบสมองแล้วหัวสมองเราชอบสบายชอบสิ่งที่มีความสุขชอบสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะมันมีความสบายใจชิลๆนี่คือระบบสมองของเราฉะนั้น ถ้าเรา ไม่มีการที่เราจะเขาเรียกว่าจดจำหรือตั้งตัดสินใจทำเลยเราจะเลยตรงนั้นไปแล้วเราจะไม่ได้ทำนะคะความสำคัญคือเราต้องทำเลยการทำเลยนั่นไม่ไม่ใช่หมายความว่ามันจะวูบวามหรือทำนะคะอันนี้บางท่านจะตีความหมายว่าเอ๊ะวูบวามไปหรือเปล่าถ้าเราจะทำเลยคำว่าทำเลยของเราเนี่ย คืออะไรรู้ไหมคะคือการตัดสินใจว่าเราจะทำพอจะทำแล้วเรามาลิสต์รายการตามหัวใจนักปราชญ์สุจิปุริว่าสิ่งที่เราตัดสินใจจะทำอ่ะมันคืออะไรมีวิธีการอย่างไรมีเอ่อเขาเรียกว่าอุปสรรค หรือที่เรียกว่าสวอปก็ได้เอ่อเป็นเอ่อเป็นอะไรนะเอ่อเขาเรียกว่าจุดแข็งจุดดีที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะจุดดีจุดแข็งจุดอ่อนมีจุดอุปสรรคหรือมีจุดที่มีสถานการณ์ที่เสริมเราอย่างไรบ้างนะคะอันนี้แหละค่ะสำคัญเมื่อเราทำเราก็จะทำงานนั้นออกมาด้วยความเขาเรียกว่ามีความระมัดระวังนะคะความระมัดระวังอันนี้เนี่ยมันได้ระดับหนึ่งเพราะว่า สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเขียนมันจะไม่เกิดขึ้นจริงแล้วเราจะไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ตราบใดที่เรายังไม่ได้ทำนะคะบางครั้งเราคิดแผนไว้สวยหรูแต่ทำจริงมันอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงซึ่งเป็นไปได้ทุกคนไม่มีใครสามารถรอบรู้ได้ทุกด้านเพียงแต่การทำแต่ละครั้งทุกๆครั้งที่ ทำไปแล้วขอให้เราย้อนกลับมา นึกกลับมาคิดกลับมาพิจารณาว่าเรามีอะไรที่มันอาจจะไม่เพียงพอมีอะไรที่น้อยไปหรือมีอะไรที่มากไปหรือมีอะไรที่จะเขาเรียกอะไรนะเราควรจะเสริมมากกว่านี้อันนี้เรา ทำได้แล้วเรากลับมาคิดได้แล้วจะสิ่งที่ทำให้เราทำไปมันมีคุณค่ามากๆนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ามันอาจจะพลาดไม่ต้องกังวลว่ามันอาจจะ ไม่ perfect เพราะ perfect ในโลกนี้มันไม่มี มันมีแต่ความ สวยงามในทุกจุด นะคะอันนี้ดิฉันขอยกตัวอย่างนิทานเซนนิดนึงเนาะที่เรื่องของก้อนหินตามกำแพงซึ่งคิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะเคยเจอหรืออาจจะเคยพบหรืออาจจะเคยได้ฟังมาแล้วแต่ขออนุญาตมาเล่าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคือในกำแพงหิน ที่ที่ที่มีวางที่มีการก่ออิฐก้อนมาตั้งเป็นกำแพงของทางสไตล์เซนเขานะคะก็จะมีก้อนหินวางนู่นวางนี่วางมากมายนะคะ แล้วก็ก็มีการวางหินอาจจะมีบางก้อนที่มันโผล่มาไม่เป็นไม่เป็นตามเรียบของตามของกำแพงหินก็จะมีพระนักบวชรูปหนึ่งท่านจะท่านก็จะไปมองตรงจุดนั้นว่า โอ้วันนั้นไม่น่าจะวางแบบนี้วันนั้นน่าจะวางเข้าไปนิดนึงกำแพงจะได้ออกมาสวยงามนะคะ ทำไปทำมาท่านได้เจอพระอาจารย์นะเป็นอาจารย์ทางฝ่ายเซนเขาท่านจะบอกว่านี่แหละ กำแพงแบบนี้แหละ คือความสวยงามของธรรมชาติความสวยงามของสัจธรรมธรรมชาติเพราะความเป็นธรรมชาติไม่มีอะไร perfect ธรรมชาติคือสิ่งที่เป็นไปตามของมันโดยเหตุปัจจัยของมันเองไม่ว่ามันจะสูงดำแดงขาวหรือค้ำหรือเนินหรือเตี้ยมันคือความสวยงามธรรมชาติ นี่แหละคือความสวยงาม ลองคิดดูว่าถ้าดอกไม้ทุกดอกเนี่ยเอาดอกกุหลาบก็ได้ค่ะดอกกุหลาบทุกดอกมีรูปลักษณะเหมือนกันเป๊ะ ทั้งกลีบสีกลิ่นทุกอย่างจะเกิดอะไรขึ้น มันน่าเบื่อ มันไม่มีความดึงดูดมันไม่มีความแตกต่างมันเหมือนกันมันเหมือนปั๊มออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมมันเหมือนพลาสติกมันไม่มีชีวิตนะคะอันนี้เช่นเดียวกันสิ่งที่เราเกิดขึ้นไม่มีอะไร perfect ไม่มีอะไรที่มันจะ ถูกต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นสิ่งที่จะทำคือว่า เมื่อเราเขียนแผนว่าเราจะทำอะไรตัดสินใจทำเลยค่ะ ทำพร้อมกับสิ่งที่เราเขียนไว้แล้วว่าเราควรจะระวังหรือควรจะดูแลควรจะ take care อะไรนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญให้ลงมือทำ เพราะว่าถ้าเราไม่ลงมือทำสิ่งที่เกิดขึ้นจากคุณตั้มบอกมานะคะความมุ่งมั่นมันจะลดลงอันนี้ใช่เลยความมุ่งมั่นมันลดลงเพราะเกิดจากความกลัวความกังวลความ คิดไปล่วงหน้าไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเราคิดถึงข้างหน้าว่ามันน่าจะเกิดตรงนี้เกิดตรงนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่ารับคำคมหัวแล้วว่า คิดออกวางแผนแล้วทำเลยนะคะอย่าเพิ่งไปกังวลกับสิ่งอื่นทำเลยนะคะทำแล้วหยิบสิ่งที่ทำไม่ว่าผลมันจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบหรือกลางๆหรืออะไรก็ตามทุกอย่างมีคุณค่าเอามาใช้งานนะคะเอามาใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงครั้งต่อไปเอามาใช้ประโยชน์ในการเพิ่มให้มันดีขึ้นเอามาใช้ประโยชน์ในการปรับจิตใจให้เราเข้มแข็งเพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดคนที่รู้ตัวตนที่สุดคนที่สามารถนำสิ่งที่เราพลาดไป ล้มไปเนี่ยเอามาพัฒนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าสรรเสริญและน่ายกย่องมากๆนะคะตัวดิฉันเองก็มี มีสอบมีสอบไม่ผ่านเหมือนกันนะคะก็อุยตายแล้วเราสอบไม่ผ่านสิ่งที่ทำเกิดขึ้นในหัวใจดิฉันคืออะไรคะเราต้องมุ่งมั่นมากขึ้นแสดงว่าเราอะยังมีความเชี่ยวชาญน้อยไม่เพียงพอกับสิ่งที่มาทดสอบเราแสดงว่าเรายังอ่านไม่พอแสดงว่าเรายังเตรียมความไม่ความพร้อมไม่พอนะคะก็นี่คือสิ่งที่ที่ดิฉันสัมผัสได้เมื่อตอนที่ดิฉันสอบบางอย่างไม่ผ่านในในในการทดทดสอบนะคะแต่ตรงนั้นเกิดความมุ่งมั่นเกิดความวิริยะเกิดความมีวินัยตัวเองในการทำให้มันทำให้ได้ก็ปรากฏว่าสุดท้ายผลสำเร็จสอบผ่านเรียบร้อยนะคะก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเราเกิดความภาคภูมิใจแล้วมันจะกลายเป็นร่องนิสัยของเรานะคะที่สำคัญมันจะกลายเป็นร่องนิสัยของเรา ให้เรากล้าที่จะลงมือทำให้เรามีวินัยกับตัวเองและกล้าที่จะยอมรับและปรับปรุงตัวเองนะคะนี่คือลับคมคิดข้อที่หนึ่งนะคะอย่างง่ายๆและทำได้นะคะก่อนจะไปข้อที่สองนะคะขอทักทาย ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะค่ะครูชัยสิทธิ์ขอบคุณมากนะคะ พระอาจารย์มหาสมชายนะคะขอบคุณนะคะคุณชัยขอบคุณมากค่ะและอีกท่านหนึ่งที่สุราษฎร์ดิฉันมองไม่เห็นชื่อนะคะก็ขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะ เราไป ข้อคิดที่สองเพราะวันนี้มาค่ำนิดนึงนะคะหัวข้อที่สองคืออะไรนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้องค์ความรู้อะไรเลยแต่ใช้อะไรรู้ไหมคะ ใช้ความเพียรพยายามทำบ่อยๆนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราเพียรพยายามทำบ่อยๆมันเกิดความชำนาญมันเกิดความ เชี่ยวชาญเกิดความช่ำชองแน่นอนนะคะอันนี้ฉันขอ confirm ลองนึกถึงจริงสิ่งที่เราเกิดขึ้น ยกตัวอย่างในเรื่องของการที่เรา สอนเด็ก ให้เขาเดินได้ใช่ไหมคะสิ่งที่ต้องทำอะไรคะ เราก็ต้องสอนให้เขาเดินบ่อยๆทำบ่อยๆล้มบ้างตีลังกาบ้างหกล้มบ้างปกติก็เหมือนกับข้อผิดพลาดที่เราจะเกิดในช่วงของการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ แต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆจะเกิดความชำนาญ นะคะหรือคนที่อยู่ในเขาเรียกวงการของแพทย์แผนไทยในการฝึกทำยาลูกกลอนทำยาอัดเม็ด หรือในการเคี่ยวสมุนไพร ทำครั้งแรกอะค่ะมันมันไม่มันไม่ออกมามันก็ไม่ได้สวยงามดีเหมือนในตำรานะคะแต่ถ้าเราได้ทำบ่อยๆเราจะรู้ว่าเทคนิคสูตรเทคนิคการใส่สมุนไพรอุณหภูมิในการทอดสมุนไพรที่ต้องเลือกหรือการล้างหรือการสกัดมันต้องทำยังไงอันนี้ค่ะมันเกิดจากประสบการณ์และการทำบ่อยๆนะคะหรือนอกจากนี้ในเรื่องของการ เขาเรียกอะไรนะคะ การติดต่อประสานงานการใช้ภาษาต่างประเทศก็เช่นเดียวกันถ้าเราได้ยินเราจะพบว่าเอ๊ะทำไมคนมาอยู่ต่างประเทศเขาจะพูดได้คนอยู่ต่างประเทศทำไมเขาพูดภาษาได้ จริงๆสิ่งนั้นเกิดจากเขาทำซ้ำๆเขาทำบ่อยๆเขาทำโดยที่ทั้งเขาเรียกชีวิตประจำวันเขาได้ยินเสียงภาษาต่างประเทศชีวิตประจำวันเขาต้องใช้ ชีวิตประจำวันในทีวีหรือต่างๆและที่สำคัญเขาจะถูกกดดันโดยสภาพการของการอยู่ต่างประเทศเพราะว่าถ้าคุณพูดไม่เป็นคุณมีชีวิตอยู่ไม่ได้เพราะว่าคุณติดต่อกับใครไม่ได้คุณคุยกับใครไม่ได้นะคะนี่เป็นสิ่งที่เขาต้องทำทุกวันเมื่อเราทำทุกวันเราทำได้แน่นอนนะคะหรืออีกตัวอย่างที่ให้เห็นชัดๆการยืดเหยียดการเขาเรียกว่าการออกกำลังกายนะคะเราจะพบว่าเวลาออกกำลังกายถ้าเราพบครูฝึกหรือใครเขาจะบอกว่าจะต้องวอร์มร่างกายก่อนจะต้องปรับร่างกายก่อนจะต้อง ปรับยืดเหยียดกายก่อนที่จะไปออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเราไม่บาดเจ็บอันที่หนึ่งทำให้ร่างกายเราไม่บาดเจ็บอันที่สองทำให้เราสามารถเขาเรียกว่า ร่างกายเราได้ตื่นตัวซึ่งอันนี้จริงๆก็คือการทำเพียรพยายามบ่อยๆการทำเริ่มต้นการ start up การ warm up คือการปรับกล้ามเนื้อของเราให้เรียนรู้ให้เข้าใจว่าเอ้ยฉันกำลังจะทำอะไรนอกจากกล้ามเนื้อจิตใจของเราก็เป็นการปรับเฮ้ยฉันกำลังออกกำลังกาย เป็นการแล้วจริงๆถ้าเรามา นึกนะคะ มันเป็นการเตือนสติเราด้วยว่าฉันกำลังจะทำอะไรอยู่นะคะฉันการ warm up การเตรียมพร้อมหรือการทำซ้ำๆในท่านั้น เราจะสามารถทำได้คล่องขึ้น การเขาเรียกว่ามันมีบางท่าพวก ยกตัวอย่างพวก ที่ก้มนะคะที่ก้มยืดมากๆบางท่านที่เริ่มทำใหม่ๆจะทำไม่ได้แต่ถ้าท่านลองทำดู คือว่าเริ่มทำละนิดละนิดละนิดท่านจะพบว่าสิ่งที่ท่านก้มมาแตะขาตัวเองหรือก้มที่ไม่เคยก้มได้ท่านจะก้มได้อย่างไม่น่าเชื่อนี่คือรูปธรรมในเรื่องของความเพียรพยายามที่เห็นได้ชัด แล้วทางใจล่ะมันคืออะไร ทางใจคือการเพียรพยายามที่เราจะต้องทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอด้วยความตั้งใจเราจะพบว่าเราจะสามารถสร้างจิตใจให้เราเข้มแข็งได้นะคะ ยกตัวอย่าง เวลาที่เรา ฝึกปรือที่เราจะต้องไปดูแลผู้ป่วย จิตใจเราจะต้องมีความเข้มแข็งจิตใจเราจะต้องมีความเยือกเย็นจิตใจเราจะต้องมีความเมตตาต่อผู้คนที่เราจะไปรักษาหรือดูแล นั่นหมายความว่าเราจะต้องฝึก ทำไมต้องฝึก ชีวิตประจำวันของเราไม่มีใครในทุกๆวันที่มีแต่อารมณ์ดีมีแต่ความสุข นั่นหมายความว่าถ้าเรามีการฝึกให้เรามีความ จิตใจดีมีความร่มเย็นในใจเมื่อเราเกิดอารมณ์หรือมีสิ่งอื่นเร้าที่มากระทบทำให้เราเกิดหงุดหงิดเกิดการวิตกหรือความเครียดสิ่งที่เราเคยซ้อมอยู่บ่อยๆมันจะกลับเข้ามาทำให้เราใจเราสบายขึ้นง่ายขึ้นทำให้ใจเรามีความร่มเย็นง่ายขึ้นทำให้ใจเรามีกำลังมากขึ้นในการดูแลผู้อื่น นั่นหมายความว่า เราจะสามารถดูแลเขาได้อย่างเต็มที่ดูแลได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือความสำคัญของความเพียรพยายาม ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดไม่มีใครมีความสามารถมากๆตั้งแต่เกิดอาจจะมีบ้างนะคะอาจจะมีบ้างแต่น้อยมากแต่สิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งที่เกิดมาแต่เกิดคือความเพียรพยายามฝึกฝนของเราเนี่ยค่ะสำคัญที่สุดขอให้คุณมีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ ที่ดีเป็นกุศลไม่ทำร้ายตัวเองผู้อื่นและสังคมเป็นประโยชน์ยิ่งต่อสังคมมวลรวมและต่อตัวเราด้วยเมื่อเรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องทำเลยค่ะเมื่อเราทำทุกวันสิ่งนี้มันจะเกาะกลุ่มในใจของเราเป็นเกาะกำบังกำแพงแก้วแปดชั้นนะคะในคำสวดของ ในทางพุทธศาสนาของเรานะคะและเป็นเกาะกำแพงสร้างใจของเราให้อิ่มเอมและมีความสุข สร้างใจของเรามีความเข้มแข็งสิ่งที่สำคัญสำหรับมนุษย์เราคือ การสร้างจิตใจให้เรามีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตัวเองได้เมื่อเรายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้เราจะสามารถมอบสิ่งนี้ให้กับคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะนี่เป็นหลักสำคัญในหนึ่งข้อที่ดิฉันเพิ่งบรรยายไปนะคะในเรื่องการสร้างกำลังใจเชิงรุกนะคะหนึ่งข้อคือในนั้นจะกล่าวเรื่องของการพึ่งพาตัวเองการพึ่งพาตัวเองตรงนี้ถ้าเราทำได้เราจะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเราจะสามารถเข้มแข็งได้ตัวตัวเองและจะสร้างความเชื่อมั่นเมื่อเราเกิดสิ่งนี้ในใจเรานะคะจะเกิดอะไรขึ้นเราจะสามารถส่งต่อและสามารถดูแลคนข้างๆคนที่เรารักครูบาอาจารย์ของเราหรือคนที่เราห่วงใยเพื่อนฝูงคนไข้ คนป่วยหรือคนข้างบ้านหรือคนในสังคมหรือที่สำคัญอาจจะคนในสังคมเราในประเทศของเรา โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ ทุกคนจะเจอโควิดมากๆจะเจอปัญหานู่นนี่นั่นเนาะ อันนี้ค่ะการสร้างเขาเรียกว่า พลังใจจากการเพียรพยายามทำทุกๆวันให้จิตใจเราเป็นบวกจิตใจเรามีความสุขจิตใจเรามีความเข้มแข็งจะสามารถช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนในครอบครัวได้อย่างไม่น่าเชื่อแล้วมันมีเขาเรียกว่ามหัศจรรย์ของความเป็นพุทธะในหัวใจของเราทุกคนเลยนะคะอันนี้ค่ะค่ะซึ่งในเรื่องของวันนี้ที่คุยสองหัวข้อนี้จะอยู่ในเล่มนี้นะคะดิฉันเขียนไว้ในเรื่องลับคมคิดบทที่หกนะคะส่วนเรื่องที่เพิ่งบรรยายจบไปให้กับทางมหาที่มหาลัยอื่นเนี่ยเรื่องการสร้างกำลังใจเชิงรุกจะอยู่ในเล่มนี้นะคะสิบเอ็ดพุทธจิตวิทยาประยุกต์กับคนยุค New Normal วิธีการสร้างกำลังใจนะคะก่อนจะจบก็ขอขอบคุณเพื่อนธนวันนะคะเพื่อนจี๊ดน่ารักมากๆเพื่อนจี๊ดน่ารักมากจิตเป็นสาธารณะสูงมากๆนะคะช่วยเหลือผู้คนอย่างมากๆเลยจิตใจงดงามมากๆนะคะขอบคุณครูชัยสิทธิ์นะคะขอบคุณคุณ ชราศรีไหมคะถ้าสะกดผิดขอโทษนะคะที่ให้กำลังใจในการชมวันนี้ขอส่งมอบกำลังใจแก่ท่านผู้ชมทุกท่านเราเป็นกำลังใจกันเราเดินทางร่วมกันเราเป็นนักรบผู้เข้มแข็งทั้งกายและใจฝ่าฟันอุปสรรคโควิดด้วยกันนะคะดิฉันเชื่อมั่นว่าทุกท่านทำได้แน่นอนนะคะขอมีความมั่นใจแล้วก็เราดูแลกันอันนี้ค่ะสำคัญความรักสามัคคีการดูแลกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วจะพาพวกเราทุกคน เดินฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ได้ อย่างมีความสุขแล้วก็ อย่างมีรอยยิ้มพร้อมกับความเข้มแข็งเกิดขึ้นในหัวใจทุกท่านแน่นอนนะคะค่ะสวัสดีค่ะเราเจอกันวันจันทร์หน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณกิตชัยขอบคุณมากๆคุณกิตกิตติเชษฐ์ขอบคุณมากๆน่ารักมากๆเป็นกำลังใจดิฉันทุกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ